สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสายตัวเลขทุกๆท่าน คลิปนี้ก็ ก็คงจะเป็นการดู สลาก สลากปกติในรูปจริง ในรูปจริง มีรูป มีรูปจริง ที่เพื่อนพวกเราส่งมา ส่งมา เมื่อคืน วันนี้ก็เย็นวันที่สิบเก้า ก็ส่งมาตั้งแต่คืนวันที่สิบแปด ก็มีเวลาดูกัน พิจารณาดูเนาะ แต่เนิ่นๆ มีความคมชัดเนาะ รูปคมชัดรูปชัดนะผมปรับให้มีความละเอียดให้ ดูสบายตา เห็นแล้วตัวเลขแวบๆเห็นรูปแวบๆเราไม่ไล่เรียงดู เปรียบเทียบดูกับรูปของ original นั่นแหละที่ทำในคลิปแรกพิจารณาดู ก็เปรยๆไปในในของ กลุ่มของงูขม้า ท้ายปีเก่ากับตอนรับปีใหม่ ท้ายปีเก่าก็งู ปีเก่าก็งูปีใหม่ก็ม้าก็อยู่ประมาณ เกินไป มีสองเก้า มีสองเก้าก็คือเห็น แวบๆเนาะ ทีนี้เรามาลงรายละเอียดเข้าไปอีกสักหน่อยหนึ่งพิจารณา ความเข้มขึ้นมาอีก ตรงงูตรงงูเราก็มองเห็นอยู่ด้วยตาเราพิจารณาแล้วคือเราเห็นปุ๊บเรา ความรู้สึกเหมือนสองมองตรงนี้ก็เหมือนสองอยู่แล้ว เนาะ แต่มันอยู่ใกล้ๆกันตรงนี้มันเป็นเจ็ดตรงนี้เป็นเจ็ดเป็นสองเจ็ด มองด้วยตาตรงนี้มันจะหลอกๆหน่อยหนึ่งคือคู่นี้อย่างนี้อย่างนี้นี่มองตรงนี้ ขาม้านี่ เรามองแค่นี้ม้าเรามองแค่นี้พอ เห็นไหม งูงูเราก็มองประมาณนี้งูมองประมาณนี้นี่เราเห็นเป็นสองเจ็ด ตรงนี้คือสองเจ็ด เป็นสองเจ็ด ประมาณนั้นนะ ก็ดูได้หลากหลายอยู่ ดูได้หลากหลายอยู่เนี่ยรูปจริง สองเจ็ดอ่ะมันจะหลอกหลอกเรา อ่ะมาดูแค่นี้ อ่ะส่วนตัวผมนะผมคิดว่านะ อ่ะผมชอบอยู่สองเจ็ดอันนั้นในที่มันชัดแหละมัน มันก็คือ มันก็ต้องชอบแหละ เนาะ นี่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  อันนี้ประมาณประมาณสองตรงงูนี่ ม้าก็ประมาณนี้ ทุกคู่นี้สองเจ็ด ตรงอื่น ตรงอื่นก็มี ตรงอื่นก็มีอย่างเงี้ยไอ้อย่างเงี้ยเป็น เป็นเจ็ดเก้าได้อาจจะเป็นเจ็ดเก้าได้ ขาม้า พวกนี้รายละเอียด ก็มีคล้ายๆ ทำให้เราเออเหมือนเหมือนเหมือนเก่าแหละเนาะ อันนี้เป็นความ คิด อ่าคิดเล่นๆเป็นการคิดเล่นๆของผมเอง อ่าเมื่อกี้พูดไปสองเก้าในคลิปแรกเนาะ สองเก้าคือคู่นี้ อ่าท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ นี่นี่นี่อันนี้สองอันนี้เก้า เก้าก็คือขาม้าตรงท้ายนี่คล้ายๆ อ่าเมื่อกี้พูดไปสองเจ็ดแต่อันเนี้ยเป็นสองเก้า อืมสองเก้าประมาณนั้น อ่าส่วน ที่ทำให้ดูผมพิมพ์ให้ดูนี่ก็คือคิดเล่นของผมเอง เป็นความคิดของผมเอง เนาะอ่าตัวหนังสือตรงเนี้ยมันมีมัน มันอยู่ตรงช่องนี้พอดีตรงนี้คืออสงอสงอสงเนี่ยอสงก็คือสองเนี่ยอสงก็คือสองแล้วมีไอ้ตรงนี้ข้างบนนี่ อ่าไม้หันอากาศอ่าข้างบนเนี่ยนี่ข้างบนนี่มันก็เป็นหกหรือเก้าแค่นั้นเอง ผมก็เลย อ่าจับคู่นี้มาเป็น อ่าสองหกหรือสองเก้าแค่นั้นแหละสองหกหกสอง สองเก้าเก้าสองคือตรงนี้ อ่าคือมันอยู่ตรงนี้มันที่มาจากหน้าม้านี่มันที่มานี่แถวนี้ อันนี้เป็นการคิดแบบเล่นๆแบบ <laughs> แบบส่วนบุคคลเนาะ อ่าเป็นความคิดส่วนบุคคล อืมประมาณนั้นอ่าถัดมาอ่าถัดมาอันนี้เป็นตัวเลขอ่าที่ผม พิมพ์ให้ อันนี้ของพูดไปเมื่อกี้แหละแล้วก็พูดใน อ่า ในรอบแรกของสลาก original ในรูป original รูปของเว็บไซต์ อ่าสองเจ็ดก็คือตรงนี้แหละนี่ตรงนี้สองเจ็ดอ่าตรงนี้สองเจ็ดนะ อันนี้แล้วเจ็ดห้า เจ็ดห้าก็ อ่าเจ็ดห้ามันดูตรงไหนใช่ไหมเจ็ดห้าก็อยู่ตรงนี้แหละนี่เจ็ดห้าอยู่ตรงนี้ ก็ดูตรงงูเหมือนกัน นะ ผมหันมาอย่างนี้ตรงนี้เป็นเจ็ดห้าเลย ดูตรงงู ดูตรงงูเป็นเจ็ดห้านะ อ้าวเป็นเจ็ดห้า ตรงนี้ตรงนี้คือเจ็ดห้าตรงงูนี่คือเจ็ดห้า โอเคเนาะ อ่าตรงงูคือเจ็ดห้า อ่าสองเจ็ดห้า อ่าสองเจ็ดห้าก็คือในงูเนี่ยทั้งหมดเนี่ยมันเป็นสองเจ็ดห้า แล้วมันก็มีมีมีสองเจ็ด อ่าเจ็ดห้าอ่าสองเจ็ดห้าใช่ไหมมันมีสองห้าใช่ไหม สองเจ็ดห้า เจ็ดห้า สองเจ็ด อ่าครับพวกเราเห็นอยู่มันมีสองมีเจ็ด มีห้าสองเจ็ดห้า ก็เลยรวบมาให้เป็นสองเจ็ดห้า อ่าส่วนสามห้า อ่าส่วนสามห้า สามห้าก็คือก็อยู่ตรงนี้แหละสามห้าก็อยู่ตรงนี้ อ่าสามห้าอยู่ตรงนี้ เนาะอันนี้ก็เป็นสองเจ็ดอ่าสองเจ็ดก็ได้อันนี้สองเจ็ด สอง สองเจ็ด เจ็ดห้าก็อยู่รวบตัวเดียวนี่แหละอ่าสองเจ็ดตรงนี้แหละอันเดียวกัน ส่วนสามห้า อ่าสามห้าแล้วดูรูป อ่า original อ่าจะเข้มกว่า อ่ารูป original จะเข้มกว่าเนาะ สามอ่าสามก็คือดูสีเทาพวกเราดูสีโซนสีเทานี่ สีเทาตรงนี้เป็นเลขสาม อ่าส่วนสีเขียวตรงนี้เป็นเลขห้า อ่าสีเขียวเนี่ยมันจะมีสีเขียวที่เป็นเป็นสีแยกสีอยู่เห็นไหมเป็นเฉด เฉดสีของใครของมันตรงนี้เป็นสาม ตรงนี้เป็นสามตรงนี้เป็นห้า อ่าเอียงดูสีเขียว นี่เลขห้าเลย ตรงนี้เป็นเลขห้า นี่สีเขียวนี่ตรงนี้เป็นเลขห้านี่สามนี่ห้า แล้วจะตรงเนี้ยมองอย่างเงี้ยตรงนี้เป็นเจ็ดตรงนี้เป็นห้าก็ได้มันสีเดียวกันแต่ว่ามันมี แยกให้เห็นว่าสีเข้มสีอ่อนโทนสีมันต่างกันแต่ว่ามองยังไงก็เป็นเลขห้าตรงนี้ อ่าตรงนี้ก็สามตรงนี้ห้าห้าคือมองตรงนี้ อืมถ้ามองตรงนี้เป็น อ่าก็เป็น เป็นเป็นห้าเหมือนกันแต่หางหางเล็กๆเนี่ยตรงนี้มันเป็นสองสามได้ อ่าตรงนี้มันก็เป็นสองสามแต่ว่า ผมยังผมไม่ได้พิมพ์ให้ เนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยตรงเนี้ยสอง สามตรงนี้เป็นสองสาม ถ้ามองในแนวเดียวกันเนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยปลายหางงูเนี่ย ปลายหางงูกับตรงสีเทาเนี่ยมันเป็นสองสามได้ อ่าแต่ผมไม่ได้พิมพ์ให้เท่านั้นเอง ยังไม่ได้พิมพ์ให้แต่มามองตรงเนี้ยมันเห็น เพราะว่าผมพิมพ์ไปมันมันก็คงจะหลายตัวเลขไปเรื่อยๆ อ่าแต่ก็คงมันไม่ได้เยอะลากไปไกลหรอกเพราะว่ามันก็อยู่แค่นี้ อ่าที่เห็น ที่เห็นในกลุ่มเนี้ยอ่ะเห็นในกลุ่มเนี้ยมันอยู่กลุ่มเนี้ยโซนกลุ่มเนี้ย อ่าส่วนสองเก้า สองเก้าก็อันนี้แหละนี่ก็สองเก้า อ่าสองเก้าก็อันนี้สองเก้าใช่ไหมสองเก้า อ่าเขาพูดไปก็พิมพ์ให้แล้วเมื่อกี้แล้วก็มีมีเจ็ดเก้า เจ็ดเก้าก็นี่แหละผมมอง อ่าให้มัน คล้ายผมก็เลยมองไว้เป็นเป็นขาม้าขาหลังนี่แหละเจ็ดกับเก้านี่แหละตรงนี้ มันก็ไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่หรอกแต่ว่าผมก็เลย พิมพ์มาเป็นความชอบ ส่วนบุคคล เป็นความชอบส่วนบุคคลเนาะ ประมาณนี้โอเคเนาะ สองเก้าก็ อ่าสองเก้าตรงนี้สองเก้า หรือจะเป็นสองเก้า อันนี้สองเก้าอย่างนี้ อ่าที่พูดในคลิปแรก อ่าเจ็ดเก้าก็ตรงนี้ โอเค ไป ต่อมีอีกไหม อ่าก็มี อันนี้อันในส่วนเล็กๆน้อยๆในส่วนเล็กๆน้อยๆซึ่ง อ่าอ่าเราอาจจะ เขาเรียกอะไร ความสำคัญมันจะไล่เรียงไปตาม ขั้นที่สองที่สามอะไรประมาณเนี้ย อ่าอันเนี้ย เราเห็นชัดๆใหญ่ๆเนี่ยอาจจะเป็นขั้นที่หนึ่งใช่ไหมไอ้พวกเนี้ยอย่างเงี้ย อาจจะมาขั้นที่สองตรงนี้ก็จะไปขั้นที่ ขั้นที่สามแล้วลึกเข้าไปอีกขั้นก็อยู่ตรงอย่างเงี้ยอ่ะอย่างเงี้ยซึ่ง แน่นอนว่าถ้ามองอย่างเงี้ยมันก็คงจะเป็น อ่าเลขหน้า เลขท้ายอะไรประมาณนั้นเลขหน้าสามตัวเลขท้ายสามตัวอะไรประมาณนี้ซึ่งซึ่งมันลึกเข้าไปอีก ในอีกขั้นหนึ่งอันนี้ผมมีผมก็เลยพิมพ์ให้มาเป็นตัวอย่าง เล็กๆน้อยๆอย่างเนี้ยห้าเก้าเก้า สมมุติว่าตาผมนะนี่ห้าเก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 ้าก็คือมันแขวนกันอยู่นี่ เลขเก้าสองเก้ามันแขวนกันอยู่ ผมก็เลยพิมพ์มาให้คือมันจะอยู่หน้างู ผมก็เลยมองว่าเอออาจจะเป็นเลขหน้าหรือเปล่าอะไรเงี้ย ลองคิดเล่นๆอันนี้ห้าสี่สาม ห้าสี่สามนี่ก็มีห้าสี่สามก็คือรูปทรงนี่แหละ รูปทรงสัญลักษณ์อันดาวอันนี้สี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมห้าสี่สาม อ่าเป็นเป็นเป็น ดาวในห้าแฉกเนาะอ่าห้าสี่สามอะไรมันอยู่เนี่ยผมก็เลยพิมพ์มาให้เป็น อ่าเป็นเขาเรียกอะไร ให้คลายสงสัยพวกเราสงสัยผมก็เลยพิมพ์มาเล็กๆน้อยๆอ่าพอได้ อ่าพอได้มีจุดแยกจุดโฟกัสซึ่งซึ่งแยกเป็นส่วนๆนะซึ่งผมก็จะพยายามแยกให้เป็นกลุ่มๆนะ อ่าประมาณนี้เอ้นี่ก็พวกท่านพิจารณาดูดีๆเนี่ยหรือสี่สามอะไรเงี้ยจำนวน สี่มีสี่มีสามอะไรอย่างเงี้ย ก็ มันก็เป็นกลุ่มของมันอยู่ว่าเป็นกลุ่มของมันอยู่เนาะ โอเค ไล่เรียงมา พอประมาณไล่เรียงมาพอประมาณ ชี้มาพอประมาณเมื่อกี้เห็นแวบๆอ่าไอ้แวบๆ อันเนี้ย พออันอันนี้มันมีสิบหางเมื่อกี้มันมีมันมีตัวเลขที่มันเข้ากับ อันนี้ไหม มันมีอยู่นะมันมีอยู่นะเออนี่ไงสามตัว อ่าเมื่อกี้มันเข้ากับกลุ่มของเออก็มีสองสามนี่นี่นี่เมื่อกี้เห็น สองสามในกลุ่มของเอ่อ อันนี้ไงนี่สองสามมันคล้ายๆเนี่ยหางงูเนี่ย หางงูกับสี อ่า เทาๆดำๆเนี่ยนี่นี่นี่มันโซนเดียวกันเรามองมาอย่างนี้เลยมันอยู่ด้วยกัน อยู่ด้วยกันออกด้วยกันอยู่ติดกันออกติดกัน อ่านี่เจ็ดสองสามนี่อาจจะเป็นเจ็ดนี่ก็ได้นี่สีเหลืองเนี่ยเจ็ดสองสามซึ่งเป็นสามอย่างไล่เรียงกันมา ซึ่งมันอยู่ในนี้ไงนี่นี่นี่เห็นไหมพอดีกันเรียงมากันพอดีเลยในกลุ่มสิบสิบหางของเราอ่ะอ่าแล้วก็มีนี่มีเจ็ดสอง อ่ามีเจ็ดสองอยู่เนาะเจ็ดสองสองเจ็ดสองอ่าห้าสองเจ็ดอ่ามีกลุ่มสามกลุ่มตัวเลขที่เห็นอยู่ใน ในนี้เนาะที่มันพ่วงหากันอะที่มัน เขาเรียกอะไรตัวตัวเลขที่มันคล้ายๆกันอ่าคล้ายๆกันอ่าก็นี่เป็นหลัก อ่าพิจารณาซึ่งผมเปรียบเทียบให้ อ่า ว่าความสนใจมันน่าจะอยู่ตรงไหนนะพวกเรารู้เนาะ อ่าพวกเราน่าจะรู้แหละคือเชื่อมเชื่อมโยงหากัน อ่าเลือกไม่ถูก บางทีเลือกไม่ถูกอันนี้มันมีมันมีให้เราเลือกเพิ่มเข้ามาอีก การตัดสินใจมันมันง่ายขึ้นมาอีกนั่นไง โอเค อ่ะก็พอประมาณอ่ะรูปจริงก็คงประมาณนี้อ่ะขอบคุณเพื่อนๆที่ อ่ะส่งรูปมาให้เรา เป็นประจำมาให้มาให้ดูให้พวกเราดูเป็นประจำ เนาะส่งมาไวก็ได้ไว <laughs> เพราะว่าคนขายปกติรูปจริงแถวที่ผมอยู่ก็ค่อนข้างจะมาช้า อ่าค่อนข้างจะช้าอีกสักสองสามวันนู่นแหละเขาถึงจะ มีมาขายเนาะ โอเค ก็ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังขอบคุณที่ ร่วมกดไลค์กดแชร์แสดงความคิดเห็น ก็หวังว่าพวกเราจะโชคดีถูกหวยรวยเบอร์ เฮงๆรวยๆต้อนรับปีใหม่ ทุกๆท่านคลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ